วันนี้เจพามาดูโขนนะครับ ที่ศาลาเฉลิมกรุงครับ มีการจัดการแสดงนะครับ 3 รอบครับ รอบแรกนะครับบ่ายโมงตรง รอบที่2นะครับบ่าย2:30แล้วก็4โมงเย็นครับผมระยะการโชว์นะครับ25 นาที ค่าบัตร 100 เองครับผมเข้ามานะครับก็จะซื้อบัตรตรงข้างหน้าได้เลยครับ สามารถจะเลือกที่นั่งนะครับแอร์เย็นฉ่ำครับที่ศาลาเฉลิมกรุงนะครับ ก็เคยดูโขนมาแล้วครับโขนพระราชทานนะครับ เลยอยากจะมาดูโขนที่ศาลาเฉลิมกรุงเป็นครั้งแรกครับ บรรยากาศตื่นเต้นมากครับ ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ เหมือนกับผมเป็นชาวต่างชาติ แต่ก็ภูมิใจนะครับที่ได้เป็นคนไทยนี่ครับ บัตร 100 ครับ บรรยากาศนะครับ ตกแต่งเหมือนบรรยากาศแบบไทยๆนะครับ บรรยากาศดีมากๆครับ เริ่มเปิดตัวนะครับ โดยแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับ ผม รู้สึกว่าดูแล้ว นะครับ ภาคภูมิใจในความเป็นไทยนะครับ แล้วก็มีศิลปะการต่อสู้แขนงไทยครับ นี่ครับคือกระบี่กระบองนะครับ ก่อนจะมีการ แสดงโขนนะครับ เริ่มโขนมานะครับ ก็ ชุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุดนะครับ อลังการมากครับนะครับ ถึงจะ 25 นาทีนะครับ ทุกคนตั้งใจแสดงแล้วก็มีเทคนิค ในการ โชว์ครั้งนี้นะครับ แล้วก็นางโชว์หรือตัวอนุมานนะครับ นักแสดงก็จะเล่นกับคนดูนะครับ คนดูก็ยิ้มไปแล้วก็ตบมือไป ชุดอลังการการแสดงอลังการมากๆครับนี่ครับทศกัณฐ์ครับผมพระลักษณ์พระรามฝ่ายของ อนุมานนะครับ ยกศึกครั้งนี้ครับอลังการ มีความสุขมากๆครับ ใครอยากที่จะไปดูโขนนะครับ ไปได้นะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ ทุกวันยกเว้นวันหยุดราชการนะครับ ทุกคนออกมาเมื่อดูโขนเสร็จแล้วก็ตบมือแล้วก็ภาคภูมิใจสนุกมากๆครับ ใครที่อยากจะดูโขนนะครับ ช่วยอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพาลูกพาหลานไปดูครับ เพราะว่าบัตร 100 บาทเองครับ คุ้มค่าครับ จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย ยอดเยี่ยมมากครับ พาลูกพาหลานไปดูโขนกันเยอะๆนะครับ เป็นเอกลักษณ์วัฒนธรรมของไทยที่น่ายกย่องนะครับ แล้วก็ชาวโลกก็ถือว่าเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมด้วยนะครับ ดูโขนที่ศาลาเฉลิมกรุงครับผม